ครับก็สำหรับตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่หน้าบูธ Yamaha นะครับบูธ Yamaha คนค่อนข้างจะเยอะนะวันนี้ อันนี้เป็นสีใหม่สีใหม่ที่เขาเปิดตัวในงานสีเทาสวยเลยสวยเลยสวยเลย แต่เป็นสีใหม่อย่างเดียวนะครับ ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมมา สวยไหมสวยนะ สวยดี แต่ส่วนตัวนะ ส่วนตัวผมยังชอบ R เจ็ด สีที่เป็นขาวแดงครบรอบกี่ปีของ Yamaha ตัวนั้นนะสวยสวยสุดในความคิดผมนะ แต่สำหรับตัวนี้ก็สวยดีนะฮะเดี๋ยวพามาดูใกล้ๆพามาดูใกล้ๆนี่เขามีสติกเกอร์ตรงนี้ด้วยเป็นไงลายถังลายมันดูรุ้งๆกันสักนิดนึงแหมแต่ชุดแผงแฮนด์เขายังหล่อเหลาเหมือนเดิมนะฮะดูดิอู้จับไปยังเป็นเหล็กเย็นๆเลยนี่นะฮะนอกจากลายที่ตัวถังแล้วนี่ลายที่ข้างหน้านี้ด้วย เป็นไงล่ะมีลายข้างหน้าเหมือนกันลุงๆนิดนึงลุงๆนิดนึงแต่ตรงนี้ตรงนี้ผมชอบตรงนี้นะผมชอบไอ้วิงล่างที่เป็นสีนี้นะสวยดีสวยดีนี่แล้วข้างๆข้างๆก็มีสติกเกอร์อย่างเฟลอย่างเฟลอย่างเฟลมีตรงไหนอีกที่เป็นลายใหม่มานะครับผมว่านะคนที่ซื้อไปนะเขาซื้อสีนี้แหละสีมันสวยนะสีเทาสวยดีแล้วก็พวกไปลอกสติกเกอร์กันแน่เลยลองดูมิติไกลๆสีสวยนะอ่ะทีนี้มาดูมีตรงไหนอีกที่มีลายนี่นี่นี่ตรงนี้เลยชมพูเลยจ้าสาวมากเป็นลายมาเลยสองข้างมีตรงไหนที่เป็นลายชมพูอีกไหมขอบล้อนะครับมีติดสติกเกอร์มานี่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 ดูดิแต่ถ้าขับวันนี้ก็รู้ทันทีอะว่าเป็นตัวใหม่สีใหม่ผลิตใหม่อะไรเงี้ยแต่สีตัวถังมันสวยนะสีเทาผมชอบนะสวยดีโอเคก็อันนี้สำหรับเจ้า R เจ็ด สีใหม่เดี๋ยวไปดู R สิบห้า นิดนึงโอ้ตัวแต่งสวยจังคนน่ะชอบล้อกันนะว่าแบบขับ R สิบห้า แล้วทำดึงหน้าเหมือนตัวพันอะไรเงี้ยจริงๆผมนะส่วนตัวนะผมว่ามันสวยนะดูดิมันสวยมากนะเฮ้ยเขาเรียกสีอะไรวะเนี่ยพูดหล่อจังรออะรออยู่รออยู่ดูดิมีแต่งอะไรไหมบ้างเนี่ยนอกจากสีโอ้โหเต็มแต่งเต็มคันมากไม่มีอะไรให้แต่งละมั้งปั๊ม Brembo ด้วยโอ้โหเป็นไงของแต่งธรรมดาที่ไหนหมดไปเท่าไหร่ในคันนี้เนี่ยอยากรู้จริงๆเลยจัดเต็มจัดไม่ใช่ท้ายเดิมป่ะน่าจะเป็นท้ายทำมาใหม่นะฮะเออท้ายทำมาใหม่ท้ายทำมาใหม่แน่ๆ Zipper Design น่าจะเป็นสำนักเขาอ่ะนี่ให้เครดิตสำนักเขานิดนึง Zipper Design นะครับสวยมากสวยมากนี่ R สิบห้า จริงๆใช่ไหมโคตรหล่อเลยอุ้ยเขาไม่ได้มาโชว์แค่ R สิบห้า นะเขาโชว์นี่ด้วย เอ็ม ที สิบห้า แต่งเต็มเดี๋ยวพาไปดูพาไปดูนี่อันนี้คือ เอ็ม ที สิบห้า เรียกว่าอะไรดี เอ็ม ที สิบห้า แหละ เอ็ม ที สิบห้า นะครับแต่งเต็มจัดเต็มมากเดี๋ยวก่อนพามาดูข้างหน้านิดนึงว้าว ก็หล่ออยู่นะ ส่วนตัวผมให้เจ้าเอเลียน อาร์ สิบห้า คันเมื่อกี้ชนะเลิศสวยมาก เอ้า ยังไม่หมด มีอีกอันนี้ เอ็ม ที หนึ่งห้า นะครับ เป็นแต่ง Naked มันจะมืดไหมเนี่ย พอดีว่าตรงนี้มันอยู่หลังเสานะครับ ไม่มีไฟส่องมาเลย พามาดู โอ้ยหล่อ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 แต่คันนั้นก็ยังหล่อที่สุดสำหรับผมอยู่ดี พามาดูอีกทีแล้วกัน คิดเหมือนผมไหม เฮ้ย มันหล่อมากเลยนะ อาร์ สิบห้า เนี่ย โคตรเท่ อ่ะ ทีนี้มาดู เอ็ม ที ศูนย์เก้า เอส พี กันบ้าง ต้องบอกว่าตระกูล เอ็ม ที นี่ขึ้นชื่อนะครับ <laughs> เหมือนคนใส่แมสเลย นี่นะที่เขาเพิ่งเปิดตัวในงานกันไป จริงๆต้องบอกว่าผมอ่ะเป็น เอ็ม ที lover เลยนะ ผมมาก่อนที่จะซื้อ cb 650F เนี่ยผมไปดู เอ็ม ที มาก่อนแต่โปรโมชั่นเขาตอนนั้นเขาไม่ง้อผมอะผมก็เลยไม่ซื้อ สวยไหม ผมว่า body อะสวย แล้วแต่คนนะ อันนี้ส่วนตัวเลยต้องบอกก่อนว่าส่วนตัวนะ ผมว่า body อะสวยแต่หน้าไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่ แต่ก็ยังดีกว่า cb Hornet อะหล่อนะ หล่ออยู่นะสำหรับผมผมกลัวตรงนี้มันเป็นรอยอะมันเป็นสีดำไปทั้งเพียวอะนึกออกปะเพียวๆไปเลยอะผมไม่รู้ว่ามันจะทนต่อเศษหินดินทรายที่มันกระเด็นมากระแทกได้เท่าไหร่อะด้วยความที่มันเป็นสีดำไปเลยอะถ้ามีหินกระเด็นมาใส่มันน่าจะเป็นจุดขาวได้ง่ายๆเลยนะแต่ก็สวยดีสวยดี แต่ก็อย่างว่าครับคนขับ เอ็ม ที เขาไม่สนหรอกเรื่องหน้าตานะ เรื่องหน้าตาแล้วแต่รสนิยมส่วนบุคคล แต่ว่าเรื่องความแรงใครจะสู้เขาอะใช่ปะล่ะตระกูล เอ็ม ที รู้ๆกันอยู่นะฮะ นี่เลย เป็นโช้คหัวกลับปั๊ม Brembo ธรรมดาที่ไหน ราคาดีด้วยนะ ผมเห็นอยู่ ผมเห็นราคาตอนเปิดอยู่ว่าเท่าไหร่สี่แสนกว่าบาท หล่อวะหล่ออยู่นะ มองไปมองมาก็แอบหลงอยู่เหมือนกันนะ ดูหน้าตากันชัดๆอีกที เป็นไง เป็นไงครับ ท่านผู้ชมชอบกันไหมครับสำหรับหน้าตาแบบนี้ครับแต่ดูไปดูมามันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ แต่แค่แบบมันอาจจะเป็นเอกลักษณ์ของมันมากๆอ่ะ ส่วนตัวผมยังชอบไอ้นี่อยู่นะ ไอ้หน้าตาของตัวเก่าอ่ะที่เป็นเป็นเป็นไฟไฟสองดวงอ่ะเออผมยังชอบอันนั้นอยู่ แต่นี้ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ พี่อันนี้เดิมๆให้ Öhlins ให้ Brembo มาเลยปะ
ใช่ครับ ใช่ ถ้าตัว เอส พี จะได้แบบนี้เลย เพราะว่าใน
อ๋อ
ศูนย์เก้า จะมี สอง เวอร์ชันคือ Standard แล้วก็ เอส พี
อ่าฮะ
อ่า ถ้า เอส พี คือได้แบบนี้ไม่มีการถอดออกใดๆทั้งสิ้น
อ๋อโอเค ขอบคุณครับ
ดีครับ
หล่อมาเลยนะ เรียกได้ว่าหล่อมาจากท้องพ่อท้องแม่นะครับ ตัว เอส พี หล่อจัดอ่ะมาดูมิติข้างหน้านิดนึง ว้าว ถ้าคุณขับ เอ็ม ที ศูนย์เก้า คุณก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะครับ โคตรเท่โคตรดุโคตรอันตราย สไตล์ Yamaha เอ็ม ที หล่อจัง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับทางฝั่ง Yamaha นะฮะ ก็จะมีเปิดตัวเจ้า อาร์ เจ็ด สีใหม่ลายใหม่นะครับ กับเจ้า เอ็ม ที ศูนย์ เก้า ตัว เอส พี มาพร้อมชุดแต่งอลังการงานสร้าง ปั๊ม Brembo แล้วก็โช้คหลัง Öhlins นะฮะ เอาจริงๆนะผมเดินมาตั้งใจดูสองคันนี้ แต่ตอนนี้ผมโดนคันนี้ตกมาก คือแบบ ผมมาชอบรถที่ ซีซี ไม่สูงมาก เพราะว่าราคา maintenance มันไม่แพง คือขับแบบขับ เอาพูดแบบหยาบๆเลยนะ ขับแม่งให้พังผมยังไม่เสียดายตังค์เลย คันนึงแบบน่าจะแสนนึงมั้ง เออขับแบบเอาให้หนักอะขับแบบเอาให้จุ้งไปเลยแบบเจ็ดปีพังอะไรเงี้ยก็ไม่ได้เสียดายตังค์มันมากนะครับ เจ็ดปีพังแสนเดียวอะก็ได้อยู่นะ แต่ไม่พังหรอกผมเห็นเพื่อนผมใช้ R สิบห้า ตัว วี หนึ่ง นะครับ ใช้มาตั้งแต่สมัยผมเรียนด้วยกันจนปัจจุบันนี่เป็นครูบาอาจารย์ไปแล้วยังใช้อยู่เลย น่าจะอายุไม่ต่ำกว่าสิบ สิบปีมั้ง โอเคครับ ก็สำหรับบูธ Yamaha ก็ประมาณนี้นะฮะ ขอเซลฟี่กับเจ้าตัวนี้นิดนึง ชอบอะ <laughs> เออขับสี่สูบนะแต่ชอบคันนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูบูธอื่นกันต่อแล้วกันนะฮะ ไป